นะตายอยู่ในคุกนั่นแหละ นะก็คนจำนวนมากก็เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นก็คืออะไรจะเกิดเนี่ยก็นั่งดูแต่เราต้องรู้ ว่าฝ่ายประชาชนนั้นเนี่ยนะคะก็คือจุดยืนก็คือว่า เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะว่าประชาชนนั้น ไม่เกี่ยวกับ ผลประโยชน์และอำนาจในฐานะผู้ปกครอง
ค่ะ
มันไม่ได้อำนาจอะไรเนี่ยถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราจะมีก็คืออำนาจในการไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าโอ้คุณมีอำนาจ2 นาทีแล้วเสร็จแล้วไปอยู่ที่คนอื่น ประชาชนก็ต้องตรวจสอบ
อ่า
นะแต่นั่นเรามีแค่นั้นยังไม่มันก็ยังลำบากที่จะได้เลยนะก็คือหมายความว่าฝ่ายประชาชนจุดยืนจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ก็คือ จุดยืนของเราก็คือ เราไม่ได้ตื่นเต้น ต่อความขัดแย้ง
ค่ะ
ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม แล้วก็ไม่ได้คิดว่า ประชาชนนั้น จะต้องไปอิงอยู่ข้างไหน
อืม
เพราะ เราไม่ได้อยู่เพื่อผลประโยชน์
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่เพื่ออำนาจ
อืม
ที่ทำทั้งหมดเนี่ย เรามองถึงอนาคตของประเทศ เป็นผลประโยชน์ส่วนรวมเราจะไม่อยู่ในเกมแย่งชิงอำนาจ
ค่ะ อืม
ที่ไม่ใช่ ของประชาชน
นั่นเอง
นะ เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
ก็คือเราไม่ได้อยู่ในเกมนั้นแต่นี้ไม่ต้องไป
ค่ะ คือไม่ต้องไปเชียร์ใครก็ไม่ต้องไปแช่งใครก็ดูไป
ก็ดูไป
ดูให้รู้เท่านั้นเอง
ด้านหนึ่งเราก็ทำมาหากิน
ค่ะ
ใช้ชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดี
อืม
แล้วก็คอยตรวจสอบ
ค่ะ
นะผู้ที่มาปกครองในการไม่ว่าเรื่องคอร์รัปชันโกงกินยังไม่ทันไรก็เรื่องไมโครโฟนละนี่ยกตัวอย่างนะ
อืม ค่ะ
เรื่องไม่ว่าจะเป็นในประเด็นคอร์รัปชันโกงกิน
ค่ะ
ประเด็นของการใช้อำนาจที่บิดเบือน
อืม
นี่ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้ว นะข้อเรียกร้องที่เหมาะสม
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะถูกต้องนั่นต้องไม่ใช่เป็นผลประโยชน์ส่วนตน เพราะถ้าเป็นผลประโยชน์ส่วนตนเรียกร้องเฉพาะคนคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่มีใครฟังหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้อเรียกร้องสำหรับผลประโยชน์ของคนยิ่งมากเท่าไหร่ข้อเรียกร้องนั้นก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้น เอาว่าในตอนต้นเนี่ยนะเฉพาะหน้าเนี่ย เราพูดถึงจุดยืนก่อนว่าเรายืนอยู่กับผลประโยชน์ประชาชน
ค่ะ
ไม่อยู่ในเกมอำนาจ ในการแย่งอำนาจ
อืม
ของใคร
นั่น
บางคนก็ว่าเราเป็นพวก อะไรอะ ลูก ลูกสมุนอย่างนั้น หรือว่าทำเพื่อสู้แล้วรวยบ้างอะไรบ้างนะ นี่แหละเป็นเวลาต้องพิสูจน์
ค่ะ
ว่า เรามีจุดยืนกับผลประโยชน์ประชาชนจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ในกลุ่มที่ไม่ได้ยืนอยู่ผลประโยชน์ประชาชนพอได้อำนาจมาจำนวนหนึ่งก็จะเห็นทะเลาะกันเลย
อืม
ทะเลาะกัน
ค่ะ
แย่งว่าทำไมฉันไม่ได้
อืม
แบบรอบก่อนผมผัดข้าว
ค่ะ
แล้วทำไมคนอื่นเอาไปกินหมดเลย
อืม
ที่แบบที่สนธิลิ้มทองกุลพูด
ค่ะ
ผัดข้าวแล้วทำไมคนอื่นเอาไปกินแต่เที่ยวนี้ก็ไม่รู้ว่า
อืม ใคร ใครผัดใครกิน
ใครมีปัญหาใครมีปัญหาต้องดูไป
นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกค่ะว่าฝ่ายประชาธิปไตยค่ะเราตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ประเทศชาติอย่างแท้จริงนะคะแน่นอนว่าอำนาจค่ะเป็นสิ่งหอมหวานค่ะที่ไม่ว่าใครก็คงจะแสวงหาที่จะไขว่คว้าแต่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะฝ่ายประชาชนที่ผลประโยชน์อยู่ที่ประชาชนเราก็ไม่ไปอยู่ในเกมอำนาจของใครนะคะอยู่ดูอย่างรู้สติค่ะไม่จำเป็นจะต้องไปเชียร์หรือว่าไปแช่งใครก็รอระยะเวลาตามรถแมพนะคะก็เลือกตั้งเมื่อไหร่ทุกคนก็ไปใช้สิทธิ์ของตนเองที่มีภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนั่นเองละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อในเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยพักสักครู่ค่ะ กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยค่ะวันนี้เราสนทนากันในหัวข้อจุดยืนฝ่ายประชาธิปไตยในสถานการณ์เช่นนี้นะคะสถานการณ์ที่ตอนนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวค่ะเหมือนจังหวะกลองที่พยายามจะตีเร้าขึ้นมาทุกทีเนี่ยนะคะจุดยืนของฝ่ายประชาธิปไตยจะเป็นอย่างไรในช่วงที่แล้วก็ได้พูดถึงกระแสการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะของคุณวรชัยเหมะไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องแน่นอนค่ะว่ากระแสที่เกิดขึ้นมาในครั้งนี้ก็เกิดมาจากการแถลงข่าวการจับกลุ่มนะคะชายชุดดำบุคคลปริศนาที่ตามหามานานแสนนานมาหาเจอใน ไม่นานมานี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงล่าสุดก็ได้มีการสั่งฟ้องนะคะ7ผู้ต้องหาในข้อหาร่วมกันมีและใช้อาวุธปืนการพกพาอาวุธปืนวัตถุระเบิดต่างๆไปในที่สาธารณะหมู่บ้านชุมชนที่ไม่ควรจะพกไปประมาณนี้นะคะซึ่งก็แตกต่างกันกับคดีที่ได้มีการยกฟ้องคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณสุเทพไปก่อนหน้านี้ที่ถูกกล่าวหาในคดีอาญาที่ว่าร่วมกันนะคะในการออกคำสั่งให้ผู้อื่นกระทำการนำไปสู่การตายหรือว่าการสั่งฆ่าโดยมีการเจตนาเล็งเห็นผลต่างๆซึ่งอันนั้นยกฟ้องไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าชายชุดดำที่จับได้โดนคดีการพกพาอาวุธเพราะฉะนั้นแล้วค่ะตอนนี้ก็พยายามมีการที่จะหยิบโยงนะคะคุณเปิ้ลกฤษสุดาซึ่งแน่นอนว่าคุณเปิ้ลเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นนปชไม่ได้เป็นนปชนะคะแต่ก็คือฝ่ายประชาธิปไตยก่อนหน้านี้คุณเปิ้ลเองก็ได้เคยอัดคลิปบอกว่าตนเองเนี่ยทำหน้าที่ในการโอนเงินไปให้ ในกับครอบครัวของกาดบ้างล่ะให้กับครอบครัวของ พี่น้องคนแสดงที่โดนคดีทางการเมืองบ้างล่ะโดยเงินเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเงินที่มีพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคเข้ามาเธอก็ทำหน้าที่ในการโอนไปให้ยังบ้านต่างๆและซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่า1ใน5ผู้ต้องหาที่จับมาในครั้งนี้เนี่ยมีอยู่1คนมีสลิปหลักฐานการโอนเงินจากคุณเปิ้ลกฤษสุดาเข้ามาแต่ตำรวจก็บอกว่าก็ไม่สามารถระบุได้เช่นเดียวกันว่าโอนเงินมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรต้องจับตัวคุณเปิ้ลมาให้ได้ก่อนจะได้ทราบว่าเงินที่โอนมานั้นคือค่าอะไรนั่นเอง พยายามจะมีการโยงใยทั้งหมดนี้ค่ะตั้งแต่อาวุธสงครามต่างๆนานามาถึงนปช.หรือไม่เราจะสนทนาเกี่ยวกับจุดยืนนี้กันต่อนะคะอาจารย์ธิดาคะ พยายามมีการโยงแต่แน่นอนคุณเปิ้ลเนี่ยไม่ได้มาเป็นหนึ่งในนปช.ใช่ไหมคะได้เข้ามาเคลื่อนไหวอะไรในนปช.ไหมคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้ถ้าหนูตั้งคำถามอย่างนี้มันจะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะ
อ๋อค่ะ
ไว้วันหลังที่เราจะคุยกัน คือ ฝ่ายประชาธิปไตยนะมันเป็นขบวนใหญ่
ค่ะ
เวลามีนปช.นปช.เป็นองค์กร
อืม
หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
เป็นองค์กรแนวร่วมที่ชื่อนเป็นองค์กรที่ชื่อนปช.
ค่ะ
ชื่อมันก็คือแนวร่วมประชา ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันเป็นองค์กรที่เขาเรียกว่ามีรูปการ
อืม
มีรูปการหมายความว่าอะไร
ค่ะ
มีการนำ มีองค์นำ
ค่ะ
มีนโยบายมีแนวทาง
ค่ะ
มีการจัดตั้ง มีการนำภูมิภาคมีการนำ ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่องค์กรแบบลักษณะองค์กรปฏิวัติจึงเป็นองค์กรเปิด
อืม
ส่วนมากคนก็รู้จักกัน
ค่ะ
นะแต่เป็นองค์กรในที่มีการนำเพราะนั้นถ้าเราจะพูดถึงการนำของนปช.ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน
ค่ะ
ส่วนปั้นเนี่ยเขาก็เป็น จะเรียกว่าเขาเป็น แดงอิสระก็ได้หรือจะเรียกว่าเขาอยู่เป็นมวลชนที่มาสนับสนุนนปช.ด้วยก็ได้แต่ว่าลักษณะของเขาคือองค์กรของเรามันเป็นองค์กรหลวมคนมันตั้งเยอะแยะ
อืม อืม อืม
เราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าเราเป็นองค์กรนำของทั้งหมด
อืม
พูดอย่างนั้นก็เป็นการตีขลุ่มว่าเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้คิดว่าคุณเป็นผู้นำก็มี
ค่ะ เพราะว่าคนแสดงบางคนก็บางอย่างคิดไม่ตรงกับนปชแบบนี้ก็เคยมีมาใช่ไหมคะ
คืออันนี้ถ้าพอหนูตั้งคำถามนี้นี่ต้องไปคุยกันใหม่
อืม
อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเอาเป็นว่าคือเขา ถามว่าก็เขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็ใส่เสื้อแดงเวลามีชุมนุมเขาก็มาแล้วคุณจะบอกว่าเขาเป็นนปชหรือเปล่าคำว่านปชเนี่ยหมายความว่าจะต้องอยู่ภายใต้การนำ
อืม ค่ะ อืม
อยู่ภายใต้การขับเคลื่อน
อืม
คือเรามันเป็นเสรีชนอ่ะ
ค่ะ
หมายความว่านปชก็ไม่เคยไปบังคับใครไม่เคยไปบอกว่านี่ห้ามไปขึ้นเวทีโน้น
อืม
ไม่เคยห้ามว่าไปฟังคนโน้นคนนี้นะ
ค่ะ
และไม่เคยบังคับว่าคุณจะต้องมาอยู่ภายใต้การนำเป็นเสรีชนเขาก็มาเมื่อไหร่ก็มาไปก็ไป
อืม ค่ะ
ไปก็ไปดังนั้นเราจึงใช้คำว่าการนำการขับเคลื่อนภายใต้การนำนปช.
ค่ะ
เราก็มีแนวทางมีนโยบายของเราชัดเจนเพราะนั้นเราก็จะไม่ ถ้าเราไปผลักว่าคนไม่ใช่นปช.ก็เหมือนเรา บางคนเขาบอกว่าเขาเป็นนปช.
อืม
นะเราก็ไปตัดเพื่อนออกแต่ถ้าเราไปบอกว่าเขาเป็น
อืม
บางทีเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ ผมไม่ได้ยอมรับคุณนะแต่ผมเป็นเสื้อแดง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราก็ ต้อง
คือไม่สามารถสรุปตรงนี้
ระมัดระวังอย่างยิ่ง เราระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะไปบอกว่าเขาจะต้องเป็นคนบอกเอง
กับใครไม่ได้ อืม
นะเราจะไม่บอกว่าใครใช่หรือไม่ใช่
อืมค่ะ
เขาจะเป็นคนพูดเองมีหลายคนที่เขาบอกเขาไม่ใช่นปช.โอเค
อืม
นั่นคือเขาพูดเองแต่โดยหลักการเนี่ยเราจะไม่ไปบอกว่าคนนั้นใช่หรือไม่ใช่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่เขา
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่เรา
ค่ะ
เขาจะเป็นหรือไม่เป็นคือตัวเขาทีนี้ เรามีแนวทางนโยบายถ้าเขามีแนวทางนโยบายที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเขาก็ไม่มาอยู่ภายใต้การนำเราเขาอาจจะใส่เสื้อแดงเขาก็ตั้งองค์กรใหม่
ค่ะ อืม
นะซึ่งอันนี้มันต้องมาคุย
ถ้า มีเวลาก็จะได้คุย
ต้องมีเวลามาคุยกันทีหลังเพราะว่าในหมู่พวกเรากันเองเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
คือนปช.ไม่ได้สถาปนาเป็นผู้นำเด็ดขาด
ค่ะ
ของคนเสื้อแดง
อืม
และนปช.ก็ไม่ได้แต่งตั้งใครที่จะมาเป็นผู้นำบางคนก็แต่งตั้งกันเองที่อาจารย์เล่าให้ฟังอ่ะบางจังหวัด
ค่ะ
จตุพรถามว่า อาจารย์ปลดเขาจากประธานอาจารย์บอกไม่ได้ตั้งสักหน่อยตั้งตัวเอง <laughs> แล้วจะไปปลดยังไง
ก็คือมีความหลากหลาย
คือบางคนก็ตั้งตัวเองเป็นประธานนปช.จังหวัดนะ
อ้อมีอย่างนั้น
แล้วเสร็จแล้ว บางทีก็บอกไม่ใช่ผมไม่ขึ้นกับนปช.
อืม
เวลาเขาโมโหเพราะนั้นเราจึงพูดด้วยว่าเราเป็นการนำด้วยหลักการ
ค่ะ
และด้วยความสมัครใจ
ค่ะ
ในกระบวนการฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
เพราะเรานี่เป็นเรื่องของเสรีชน
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการบังคับทีนี้เราไม่ต้องการจะเน้นเรื่องคุณกฤษดาเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะในวันนี้เนี่ยเราอยากจะพูดว่าในสถานการณ์ต่างๆเราพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของการพูดประเด็นชายชุดดำหรือไปหยิบของคุณกฤษดาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่ปัญหาที่ว่า เขาต้องการที่จะชี้ว่า นะกระบวนการเคลื่อนไหว ที่นำโดยนปช.หรือไม่ก็ตาม
อืม
ที่ของคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใช้ความรุนแรง
อืม อืม
เป็นพวกที่มีกองกำลังอาวุธ
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นพวกล้มเจ้า
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการสร้างภาพลักษณ์อันนี้ เพราะฉะนั้น ในยามที่มีสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าพูดเรื่องล้มเจ้าได้ก็พูด ถ้าพอประเด็นนี้มันอ่อนก็เอาเรื่องอื่นขึ้นมา
อืม
ทีนี้ขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
พอมันเกิดประเด็นของคุณกฤษดาขึ้นมา
ก็ไปโยงกับการจับอาวุธ
คุณกฤษดาเนี่ยก็ไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปฟ้องนะสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ไปจับเอาเรื่องราวของคุณกฤษดาที่ทำเรื่องเยียวยา
ค่ะ
เธออาจจะเอาเงินตอนนี้เขาก็รู้แล้วถ้าดูข่าว
ค่ะ
นะดูข่าวที่ว่าสมยศเผยไม่ได้กล่าวหากฤษดาจ้างชายชุดดำ
อืม
แต่แค่ตั้งข้อสังเกตหลังพบบัญชี
อืม
นะ
ค่ะ
คือหลังจากที่มีการโต้กระแสมากแล้วสมยศผู้มันม่วงก็ต้องรู้ว่า ไม่พูดแบบนี้ก็แสดงว่าไม่มีหลักฐานอะไรไปพูดกล่าวหาเขาลอยๆได้ไง
ค่ะ อืม
ไปพูดกล่าวหาเขาว่ากฤษดาไปจ้าง อันนี้พูดที่เราพูดวันนี้เนี่ยไม่ได้พูดให้คนโกรธเคืองนะคะ
ค่ะ
พูดให้ทำความเข้าใจจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
คือถ้าจะบอกว่า
นะ
พลตำรวจเอกสมยศเนี่ยก็อาจจะอนุมานกับคดีก่อนหน้านี้ที่มีการจับอาวุธแล้วก็ผู้ที่เป็นอันนั้นคือโยงว่าเตรียมไว้ก่อเหตุในปี57นะคะแล้วก็ผู้ที่ถูกจับอาวุธเนี่ยก็โยงไปถึงคุณเปิ้ลกฤษสุดาหมดเลยก็เลยอนุมานมาว่าปี53เห็นมีโอนเงินก็อาจจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ก็คือเป็นการพยายามโยงดังที่อาจารย์พูดแล้วไงว่าปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยมันแสดงถึงธาตุแท้คืออะไรธาตุแท้ก็คือต้องการ
อืม ค่ะ
ที่จะชี้ให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของฝ่ายประชาธิปไตย ในนามคนเสื้อแดงและภายใต้การนำนปชนั้นเป็นการเคลื่อนไหวของที่ใช้ความรุนแรงมีกองกำลังอาวุธ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามจะโยงมา
ค่ะ
ต่างๆทั้งหมดทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจนะ อันนี้แล้วรวมทั้ง
ค่ะ
สมยศกล่าวถึงนายถาวรเสนเนียมที่ออกมาพูดว่ามีชายชุดดำจริงโดยมี4 คนที่มาติดต่อ
ค่ะ
และบอกเล่าข้อเท็จจริงว่ามีใครบ้างอยู่เบื้องหลังพร้อมกับขอเงิน5 ล้านบาท
ค่ะ
อาจารย์ว่านะไอ้ของเงิน5 ล้านบาทแล้วจะบอกเรื่องชายชุดดำเนี่ยนะ โอ้
ตอนนั้นเราก็มีการตั้งค่าหัวนะคะของคนแสดงเองมีการให้รางวัลนำจับ
อย่าไปพูดถึงดีกว่า
ตอนนั้น
นะอย่าไปพูดถึงดีกว่าเดี๋ยวจะปวดหัวกับเรื่องค่าหัวนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ